ก็ขอกราบสวัสดีทุกคนด้วยนะครับ ตอนนี้ก็อยู่ในช่องแน็กสำเพ็งไอ้ยะ อะไรวะนั่นอะ ที่มันลอยอยู่กลางอากาศ เกมนี้เอ้ย อันนี้เราก็ติดท็อปหนึ่งมาวะ
พี่ โหลพี่เป็นยูทูบเบอร์เหรอ
อ๋อครับ
เบอร์อะไรพูดอ่ะ
ขอชื่อช่องหน่อยครับผมจะไปติดตาม
<laughs> ขอบคุณครับ
เบอร์
ชื่อช่องแน็กสำเพ็งครับ
เห็นครับ
นี่ก่อนเบอร์ของไว้ก่อน
ได้ครับขอบคุณครับพี่
ถามด้วย
อย่าลืมชวนเพื่อนมาดูและชวนเพื่อนติดตามให้ช่องพี่ด้วยนะ
ชวนเพื่อนมาดูชวนเพื่อนติดตามที่ช่องพี่ด้วยนะ
ได้ครับได้ครับ
แกก็ตามชื่อนั้นเลย ชื่อตัวละครเลย
ครับ โย ป๊าบเดี๋ยวตัดภาพไปดูกันในเกมเลย
แน็กดิ
แล้วครับก่อนเริ่มเกมของเกมนี้มันก็จะไปบอกนะครับว่าทีมเราแบบมีอะไรบ้างนะครับ แล้วก็ทีมที่ดีที่สุดนะครับเป็นทีมใคร
และทีมที่ดีที่สุดนะ
ให้ทีมเรานะครับ
ตีตึงแน่เลย
ตึงนะ
วันนี้เราหลบหนีจาก Free Fire มาเล่นเกมไส้กรอกนะครับ
หนีจาก Free Fire มาเล่นเกมไส้กรอกนะครับ
ใครที่รอดูคลิปของ
ใครที่รอ ดูคลิปของ
Free Fire และรอแจก เพชรก็รอไปก่อนนะครับเพราะตอนนี้พี่ยังไม่มีตังค์จะแจกนะครับ
Free Fire รอแจกเพชรก็รอไปก่อนนะครับเพราะตอนนี้พี่ยังไม่ จะแจก
<laughs> หยอกนะครับหยอกไม่รู้จะทำคลิปอะไรลงแล้วตอนนี้
แล้วแจ้งว่า
คลิปอะไรลงแล้วนี่
เกมเล่นเรื่อย
นี่ก็จะเป็นท่าลงนะ มันจะกอดตีนไว้นะครับ
นี่จะเป็นท่าลงนะจะ
กอดตีนแล้วก็ลงพุ่งลงไปข้างล่างนะ เช็ด ลงมนุษย์ต่างดาวนะครับ
ลงมาตั้ง
ๆวงยานอวกาศ
เสียงไมค์ใครสะท้อนวะ
นะใครวะ
ไม่รู้อ่ะ
ไม่รู้เหมือนกัน
Lead the team. Number 4.
ตัวบ้านมีตัวบ้านดูดิ
ในเมื่อทุกคนพร้อมแล้ว
มี
จะรออะไรกันล่ะ
วิ่งอยู่วิ่งอยู่
ไปกันเลยสิวะ
ข้างล่างเนี่ย
ไม่ใช่ไม่ใช่
เอาไม่ใช่เหรอ
นั่นมันตัวเอเลี่ยน
เอาไม่ใช่เหรอ
อ๋อเป็นเอเลี่ยนเหรอ เฮ้ยนี่ไง
มันเป็นเอเลี่ยนเหรอเนี่ย
ใช่ใช่
เออ แตกหนึ่ง
แตกหนึ่ง
ที่ตัวเอง
เฮ้ย มีตัว มีคนลง
เฮ้ยมีตัวมีคนลง
เออไม่โดน อะไร อืม
เนี่ยเอเลี่ยนยิงโคตรแรง
เอเลี่ยนยิงโคตรเลย
มอส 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 มีตัวลงกับกูสองตัว
มามีตัวลงกูต้องตัว
ยิงไปแล้วตัวนึง
ยิงแล้วตัวนะ
จะไปไหน
ที่ตัวนี้
ไปไหน
Marking target location.
ไม่มีคนมีกัน
เดี๋ยววะ
ไม่มียาเลยวะ
เดี๋ยววะเขียวเหรอ
ไม่มียาวะ
เอาเขียวเขียวอยู่ไหน
เอาเขียว
อุ้ย
อยู่ไหน
มีคนล้ม
อือหือ
อ๋อ
มันอยู่ไหนวะ
นะ
มันอยู่ไหนวะ
ในเนี่ย
ข้างใน
ข้างใน
เพื่อนชุบได้เปล่าเพื่อนชุบได้เปล่า
ลุมก็ไปลุมมันไปลุมเลย
ชุบได้ปะชุบได้ปะ
เพิ่งชุบให้
มันโดดแล้วมันโดดแล้วยิงเลยยิงเลยโดดแล้ว
มันโดนแล้วมัน
อย่าเพิ่งชุบกันก่อนเอ้ย
ไม่ต้องรีบตีมันตาย
อืม
ไม่ต้องรีบ
หมดแล้วเหลือมันตัวเดียวเอง
ตีมันตายหมดแล้วเหลือมันตัวเดียวเอง
แต่ตอนเนี้ยกูจะตายแล้วไม่มียามึงเห็นไหม
แต่ตอนนี้กูจะ
ผมชอบยิงกลางอากาศ แต่ว่ามันหายอ่ะ
ไม่หายหรอกไม่หายหรอกอยู่แถวนี้
หายไปไหน
ตายอยู่มัน
แหละ
ผมไปหา
เฮ้ยยิงเจ้า
ทำไมมัน
นั่งแอบมุมครับผมนั่งทำอุปกรณ์ไม่ได้นอนเลยครับจ้า
เรื่อง
เฮ้ยมีตัวกำลังจะขึ้นมา
คือหลับยืนขึ้นมา
ตามมันอยู่
เฮ้ยนั่นไงนั่นไง
เอ้ามันตกลงไปข้างล่าง
เฮ้ยโดนแล้วโดนแล้วโดนแล้ว อยู่บนหลังคา
อยู่บนหลัง
เอาให้ล่วงเอาให้ล่วงเอาให้ล่วง
นี่อยู่ในบ้านนี้ เป็นประตู
น็อกไหนกันเนี่ย
ล็อกไหนกันเนี่ย
เฮ้ยเบอร์ซี่ตายไหนวะมอส
ชีพมัน
ไม่รู้ไม่รู้ก็ถามสิ
สามสิ
ไอ้เขียวอยู่ไหนเนี่ย
ไอ้เขียวอยู่นะ
บ้าน เอ้าใครยิงใครยิง
Is eliminated.
อืม
เรื่องจริง
โอ้ยชุบไม่ทัน โอ้ยจบเลย
เรื่องอะไร
ไม่ได้
อืม
อืม
เฮ้ยเอ้า
เก็บเหรียญในเขียวมา
ขึ้นอีกแล้วอ่ะ
เก็บมาแล้วเก็บมาแล้ว
ได้เก็บเหรียญแล้ว
เก็บมาแล้วเก็บมาแล้ว
มันอยู่บ้านนี้มา
มันอยู่บ้านนี้มา
ติ๊กมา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 
นั่นน่ะนั่น เฮ้ยมันบิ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 น
นั่นน่ะ เอ้ยบินบินบิน
โคตรนิ่ง
ตาย ไม่รู้
โอ้โหโคตรดีดปืน
ไม่รู้ อ่ะ
โอ้โหโคตรดี
เปย์โคตรนิ่งเปย์โคตรนิ่ง
ไปไหนแล้ววะเฮ้ยมีตัวบิน
ไปไหนแล้ว เฮ้ยมีตัวบิน
เจอละ ร่วง เก็บเลยกูอะ เก็บงานแล้วเรียกเก็บงาน อ๋อเออ นี่ มอสเก็บห้องเบอร์สองยัง
ยัง
กูกำลังไปช่วยเพื่อน กี่ตัว
แล้วหมดแล้วหมด
เฮ้ย
มาแล้วมามันมาอีกตัวหนึ่งไม่รู้อยู่ไหน
มีคนขับรถมาว่ะมอส ตีใหม่ตีใหม่
เออกูรู้แต่กูไม่รู้นี่
นี่อยู่ข้างหน้ากูนี่
มันบินมันบิน
น็อกหนึ่ง
โอ้ยูฮู พี่เขาตึงมากเลย
เอ้า
พี่ผมขอชื่อช่องใหม่หน่อยอ่ะเมื่อกี้ผมไม่ได้ยิน
อ๋อ
โอเค
อ๋อ
ช่องแน็กสำเพ็งครับ
ช่องแน็กสำเพ็งครับ
โอ้โหออกไหนวะเนี่ย
ตัวบินด้วยนี่ส่องดิ
เดี๋ยวเจอละเจอละ
เดี๋ยวเดี๋ยวเดี๋ยวเจอละเจอละ
ทำยาแป๊บ
เอ้ยมึงชุบเบอร์สองอันนี้
มันชุบเบอร์สอง
เอาเก็บเหรียญน้องมาก่อน มันหายไปแล้วว่ะเพื่อน
มันหายไปแล้วเพื่อน
เก็บแล้วเก็บแล้ว
เฮ้ยมอสมีคน
ไอ้สัตว์มันบิน
เฮ้ยมอสมีคนจับมันบิน
เออเจอละ
เออกูจะชนมันมันบิน
เออ ชนมันบิน
ล้มเพื่อนล้มพี่ล้ม
โอเค
เออ
ข้างบนนะข้างบน
โดนเออ
ข้างบนนะข้างบนโดนเออ
ดวง
นี่เอ็งบ้าหรือเปล่า มาห้าข้าก็ตบเรียบ
ตัวเดียวตัวเดียวนั่งได้ทั้งตี้เลย
ตัวเดียว ตัวเดียวมันนั่งในทั้งตี้เลย
ไปด้วยไปด้วย
เฮ้ยมอสรอดูดิ
เฮ้ยมอสรอดิ
ไปกับ UFO สิ
ไปกับ UFO สิ
เออเอาไปกูไปเองก็ได้
เออเอาไป
โอ้ไป
ไปเองนะ ไป
มารับผมด้วยมารับผมด้วย
สองตัวสามตัว
โอ้
สองตัว
ตีหนึ่งตีหนึ่ง
เดี๋ยวเดี๋ยวเดี๋ยว
ตีน
เดี๋ยวหน่อยก็ดีนะ
เดี๋ยวหน่อยก็ดีนะ
เดี๋ยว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 มาแล้ว มาแล้ว
เฮ้ยโดนหัวแล้วโดนหัวแล้ว
ไม่รู้หัว
มันวาร์ปไปไหนวะ
มันวาร์ปไปไหนวะ
หมดเหรอ
เหรอ
มังกรกูอยู่ไหนสัตว์
ตอนกูอยู่ไหนสัตว์
ข้างบนนู่นอะ
อ๋อ
อ๋อบนนู่นอะ
หมด
หมด
ขอกระสุนเขียว
ขอก็คืนเชียว
เฮ้ยปืนมี skin ด้วยวะ
เฮ้ย ปืนมี skin ด้วยวะ
เหมือน PUBG เอ้ยเหมือน PB เลยวะ
เหมือน PUBG เอ้ยเหมือน PB เลยวะ
เก็บปุ๊บติด skin มาด้วย
ใครจะขึ้น UFO
เก็บปุ๊บติด skin มาด้วย
ไม่เป็นไรอ่ะ โอ้น้ำมันหมด
ตามตรงนี้แหละ
เฮ้ย ลุงโอ้น้ำมันหมดไปนะ
UFO ไม่ใช่น้ำมัน
เอ้ยมังกรขอขึ้นด้วยไม่มี
หาน้ำมันก่อนหาน้ำมันก่อน
นั่งขวดใส่ฟ้านะ ได้พี่ มีตัว
เฮ้ยมีคนยิง
พี่มีตัว
กูให้
ข้างล่าง เจ็บ
เดี๋ยว
ยัง อยู่ไหนวะ
น้ำมันยังกูเก็บไปแล้ว
เหรอ ไม่เจอเลยวะถังน้ำมัน
ตอนนี้ต้องการน้ำมัน
เฮ้ยระเบิดสีมันทำอะไรได้วะ ใช่ไหมเถอะ ไม่มีเลยวะเพื่อนน้ำมัน
เกมเยอะเกิน
เป็นผู้ครอบมีคนขึ้นยาน UFO ยานพวกเราอ่ะ
อืม
ใช่เหรอ
อ๋อเพื่อนเราเนี่ย เพื่อนเราตกใจ
กูว่าใครมันจะขึ้นมามีตี้เรา
ไปถังน้ำมันยัง
ไม่เจอเลยวะเพื่อน สงสัยต้องเดินแล้วแหละ ขี่ได้ขนาดไหนก็ขนาดนั้นวะ
ไม่ต้องเดินไม่ต้องเดินเดี๋ยวกูไปรับ
อ้าว
นั่งได้สี่คน มา ขึ้น ขึ้น
ไป เชดเอ้ย
ยิง
เอ้ยพ่นไฟเลยด้วย
ยิงยิงให้โดนดิยิงให้โดนดิ สัตว์มังกรกูตายเลย
ต้องการดูหนึ่งเลย
สัตว์ยิงมังกรกู ยิงมังกรกูไอ้สัตว์โมโห
บนมีอีกมอสบนมีอีกตรงต้นไม้
บนเขา
ติ๊กติ๊ก
Marking target location. Marking target location.
เฮ้ยคนละตีเว้ย เข้าวงเหอะ วงแม่งไกลด้วย
อ่ะ ไอ้เหี้ยแม่งยิงมังกรกูตายเลยไอ้สัตว์
เหี้ย30 วิแม่ง กูจะวิ่งถึงไหมเนี่ย อุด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 เรียกหมูดิมอสเรียกหมูดิหมูอยู่ทางนี้บ้างหมดเนี่ย อุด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 
เก็บปืนแล้ววิ่งเลยเพื่อน
กูก็ทำอยู่นะ
นี่เอานี้ไปก็ได้พุ่งไป มีอันนั้นอยู่ปืนใหญ่อยู่
ตรงไหนมาร์ค
นี่
ขึ้นขึ้น
Marking target location.
ขึ้นเรือไปก็ได้ มีเหรอวะ เขียว
รถจอดนะ
อ๋อ เขียวเข้าไปก่อนเลย พี่ตามไป
เฮ้ยมีคน มีคนมีคน
ตรงไหน
ตรงเรือมีคน
Marking target location.
เออรู้แล้ว
อย่าบินอย่าบินอย่าบินเดี๋ยวมันได้ยิน
เฮ้ย หมอนหลัง
บนดาดฟ้า
โอ้ ของจริง
โอ้กดไม่ติดเลยนะครับท่านผู้ชม นิ้วผม มันใช่หัวคนมาวะ ใช่ด้วยเวนเฮ้ยมันยิงกูมันยิงกู
โอ้โหข้างบนเรือ
เฮ้ยมันยิงกูเว้ย เอาวิ่งต่อสิหนู
เยอะว่ะไอ้เหี้ย
เฮ้ย เอ้า โอ้โห ข้างกูนี่ว่า เฮ้ย อย่าซ้ำผม อย่าซ้ำผม
เรียบร้อยครับ
โอ้ ตายวะ กูก็มองหาไอ้ตัววิ่งไอ้นั้น เฮ้ย ไอ้เขียว ไอ้เขียว
Is eliminated.
ข้างหน้า เห็นป่ะ ข้างหน้า ยิง เขียวยิง สวย ซ้ำ ซ้ำ มาแล้ว มาแล้ว ซ้ายมือ ซ้ำเลย หน้าเห็นป่ะ สวย เอ้า เรียบร้อย แตก รถระเบิดตายคู่ <laughs> แม่งโคตรอนาถเลย ตี ดู
ตายแบบนี้กันว่าจริง
เออ แต่มันรอดว่ะ มันเป็นตัวเล็ก นะครับ สำหรับคลิปนี้ไว้เพียงเท่านี้ครับ ใครที่ชอบคลิปนี้นะครับ ก็อย่าลืมกดไลค์ กด Subscribe กดแชร์ให้พวกเราด้วยนะครับ เพื่อเป็นกำลังใจในการทำคลิปต่อไปครับ สำหรับคลิปนี้ไว้เพียงเท่านี้ครับ ขอบคุณครับ ใครที่สนใจอยากจะเล่นเกมนี้ก็ เดี๋ยวพี่จะทิ้ง UID ไว้ให้ข้างล่างนะครับ ก็อย่าลืมแอดมาได้นะ รับจำนวนจำกัดนะครับ 10 คนพอแล้ว เยอะเกินพี่ไม่ค่อยได้เล่น